อย่างนี้จากคนที่เคยนิ่งเฉยไม่เคยอะไรสักที
เดี๋ยวขับรถไปเลย
แบบนี้
รถทัวร์ไม่เมาเหรอ
เกิดจากใจ
เฮ้ยคุยอะไรกัน ดูลิ้นให้เสิร์ชเนี่ยลิ้นให้เสิร์ช
ที่พัฒนาของเธอ
มึงจำไว้อย่าพาเพื่อนมึงมานะเดี๋ยวกูจะกอดเพื่อนมึงบ้าง
เมียเพื่อน
เดี๋ยวมึงพาเพื่อนมึงมาเดี๋ยวกูจะกอดเพื่อนมึงบ้าง
ไม่เอาเมียมา
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้คนนี้เนี่ยมันทำให้กูเศร้าเลยไอ้คนนี้เนี่ย
ทำอะไรวะตอนนี้ เป็นอะไร ตำแหน่งอะไร รู้ อยู่กรมป่าไม้รู้ตำแหน่งอะไร เป็นนักวิชาการป่าไม้
เป็นเจ้า
เจ้าพนักงานป่าไม้
ไม่คนล่าสุด
แล้วต้องคุมอ่ะ
เนี่ยคนเท่เลยนะกินลุยลิ้นเหล้ายังเท่เลยฮะ ลิ้นเหล้าแม่งยังเท่เลย
เพราะตอนนี้ไปอยู่ในสายที่อยู่สบายแล้ว
เหรอ
เมื่อก่อนบู๊มาเยอะแล้ว
ไม่ต้องออกฟิลแล้วไง 50จะ50 50แล้วดีกว่า
งานเรานั่ง
แต่ก่อนต้องลุยตลอดไง แล้วทำไมตอนนั้นไม่คบกันว่าอยาก ไม่ไปได้เลยเนี่ย จริงเหรออยากไปว่ะ ไม่อยากไปเที่ยว
ไปเลย
ที่ไหน
ไม่ให้รู้ บอกว่าเพื่อนผมไป
แล้วมันป่าแท้ๆ
เฮ้ยไอ้ที่ถ่ายเป็นเงี้ยไม่ต้องส่งในไลน์ด้วยนะ นั้นเลยนะ
นี่นะหัวหนึ่ง เที่ยว
มันไม่ได้คนละสไตล์ไม่เช็ดน้ำตา
เฮ้ยเนี่ยเที่ยวป่าไม้มาด้วย ไปเที่ยวป่า
ไว้ขอขยับ
สกล
ใช่ใช่
เดี๋ยวทัวร์ต่อไปไปสกลเลยได้
วินาที แค่ทำตา
นี่เขาไม่บู๊เลยเว้ยแม่หมดสมัยบู๊ไม่ไหว
ของเรียก
แบบนั่งกินนอนกัน
ถ้ายังสมัยเรียนเนี่ยสำหรับเราไปไม่ได้
สามารถ
อะไรไง
ไก่ ย่างไก่
เห็นหน้ามันเหมือนไอ้เสื้อโม่
ไม่เอานะพี่
อันนี้ยังดียังกินเหล้าได้
หนักใจแก้วเดียว
แก้วเดียว
ไม่ เฮ้ย
นิสัยไม่เปลี่ยนเลย
เฮ้ย คั่วมา30 กว่าปีไม่
จริงว่า
คั่วมาตั้ง
มันมาแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียวแม่งกลับไป
แต่ว่าไอ้เว้นเนี่ย
แม่
มาย้อนอดีต แม่งจับได้แต่นอนไม่หลับ เสียบผิดเสียบถูก
แต่อย่างเดียวค่ะพี่ ไอ้เว้ย พอมีน้องมีหน้าที่ ดูด้วยนะคะอย่า ไม่ใช่เรื่องเล่นของเล่นของ ถ้ารักกันจริง